นักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งนะ แกสนใจเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ ทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ย แกก็เลือกศึกษาพฤติกรรมของ ลิง โดยเฉพาะลิงชิมแปนซี แล้ววันหนึ่งเนี่ยแกขณะที่แกสังเกตพฤติกรรมของชิมแปนซีใน สวนสัตว์นะ อันนี้ที่เมือง อาร์เนมในประเทศฮอลแลนด์นะ แกสังเกตเห็นลิงเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยมัน ต่อสู้กัน แล้วก็ไล่กันนะ จนกระทั่งสองตัวเนี่ยขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ แล้วก็สู้กันนะ อย่างกราดเกรี้ยวมาก จนกระทั่งตัวหนึ่งยอมแพ้ พอ ตัวที่ยอมแพ้เนี่ยนะส่งสัญญาณว่าฉันแพ้แล้วนะ ไอ้ตัวที่ชนะก็ เลิก ทำร้าย แต่สีหน้าก็ยังมีความ เรียกว่า บึ้งตึง แล้วก็เครียด ซึ่งก็ธรรมดานะ เพิ่งสู้รบกันมา แต่สักพักเนี่ย ก็มีตัวหนึ่งนะ มันยื่นมือมา ให้อีกตัวหนึ่งจับ เหมือนกับบอกว่า เราดีกันดีกว่านะ เท่านั้นไม่พอนะสองตัวนั้นเนี่ย พอจับมือกันเสร็จก็ลงมาจากต้นไม้ แล้วก็กอดกัน จูบกันด้วยนะ ทั้งที่เมื่อสักครู่นี่ยัง สู้รบกันแทบจะเป็นจะตาย แต่ตอนนี้สวมกอดกันแล้ว ก็จูบกันด้วยนะ นักศึกษาหนุ่มคนนั้นเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเอ๊ะ นี่มันเป็นพฤติกรรมที่สอดแสดงถึง ถ้าเกิดขึ้นกับคนเราเรียกว่าการคืนดีนะ การคืนดี ก็เลยเขียนเรื่องนี้เนี่ย ในวิทยานิพนธ์ บอกว่าอาจารย์เนี่ย ที่คุมวิทยานิพนธ์ไม่พอใจนะ เป็นไปได้ยังไงนะลิงเนี่ยมันจะรู้จักคืนดีกันได้ยังไง เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยอันนี้คือเมื่อ50ปีที่แล้วนะ แม้กระทั่งในหมู่ นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่สนใจพฤติกรรมของสัตว์ก็ยังเชื่อว่าสัตว์เนี่ยมันมีแต่ความรุนแรงก้าวร้าว เห็นแก่ตัว เป็นความเชื่อที่แพร่หลายทั่วไป เพราะฉะนั้นพอนักศึกษาคนนี้ มาบอกว่าเนี่ย ลิงเนี่ยมันมี พฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะ สู้รบกันแล้วเนี่ย ตบตีกันแล้วเนี่ยก็รู้จัก ให้อภัย คืนดีกันได้ มันขัดกับความเชื่อ นะของผู้รู้นะในเวลานั้น อาจารย์ก็เลยไม่พอใจนะแต่ว่านักศึกษาก็ยืนยันนะว่า เห็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เห็นครั้งเดียวเห็นหลายครั้งด้วย สุดท้ายก็ผ่านนะ ได้ด็อกเตอร์นะ ชายหนุ่มคนนี้ชื่อฟรานซ์เดอวอลนะ และตั้งแต่นั้นมาแกก็ศึกษา พฤติกรรมของลิงชนิดต่างๆชิมแปนซีบ้างโบโนโบบ้างคาปูชินบ้าง ก็สังเกตหลายสิ่งหลายอย่างนะที่คนทั่วไปเนี่ยหรือแม้แต่ผู้รู้ ไม่เคยสนใจนะ เช่นพบว่าลิงเนี่ยนะ มันชอบช่วยเหลือกันนะ มันไม่ใช่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวนะเขาเห็นลิงเนี่ย ตัวหนึ่งมันลากกล่องนะ แล้วกล่องมันหนักมาก ก็บอกว่าลิงตัวอื่นเนี่ยก็มาช่วยลากด้วย ไม่ใช่แค่ช่วยกันอย่างเดียวนะ มีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อย่าง มีลิงแก่ตัวหนึ่งนะโอ้มันแก่มากเลย เดินก็ลำบากนะปรากฏว่ามีลิงตัวอื่นเนี่ย เดี๋ยวเพราะลิงตัวเมียเนี่ยมาช่วยประคอง แล้วเวลา ลิงเนี่ยมันเกิดบาดเจ็บอาจจะเป็นเพราะการสู้รบกันนะ การทะเลาะกันการกัดกัน ปรากฏว่าก็มีตัวอื่นนะอันนี้ตัวผู้นะมาช่วยเลียแผลของตัวที่บาดเจ็บ เด็กเล็กเนี่ย เวลาแม่ไม่อยู่นะ ก็มีตัวอื่นมาช่วยดูแล ไม่ใช่แค่ตัวเมียนะตัวผู้ก็มาช่วยดูแลเด็กเล็กนะ แทน แม่ที่ไม่อยู่ หรือเวลาเดินอพยพหรือเดินไปไหนเนี่ยในป่าเนี่ย บางที ตัวเล็กๆเนี่ยเดินตามไม่ทันนะ ไอ้ตัวผู้ใหญ่นี่มันก็เดินชะลอนะ เดินช้าลงเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเล็กเนี่ยเดินทัน อันนี้มาแสดงถึงความมีน้ำใจนะ ของลิง แล้วเขายังเคยเห็นเลยนะมันลิงตัวหนึ่งเนี่ย มันเจอนกที่บาดเจ็บ ลิงตัวนั้นก็คว้าจับนก แล้วก็ปีนขึ้นไปบนยอดไม้ ปีนขึ้นไปทำไม เพื่อ ช่วยนกให้ บินกลับรังได้ สยายปีกนะขยายปีกนก เหมือนกับจะบอกนกว่าบินสิบินสินะ บินกลับรังได้แล้ว นกบาดเจ็บนะแต่ว่าช่วยนกให้เขาได้บินกลับรัง แต่นกจะบินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ลิงก็พยายามช่วย แล้วนี่เป็นสิ่งที่เมื่อ50 ปีที่แล้วเนี่ย คนไม่เคยคิดเลยนะว่าลิงมันจะมีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะ มีความเสียสละมีน้ำใจมีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน แล้วก็ลิงเนี่ยนะ ฉลาดนะ เล่นการเมืองเป็นนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าลิงที่เป็นหัวหน้าฝูงเนี่ยต้องแข็งแรง เพราะว่าเชื่อกันว่าเนี่ยกฎป่าเนี่ยมันต้องอยู่ได้ด้วยกำลัง แต่ก็เพราะว่าลิงเนี่ยที่เป็นหัวหน้าฝูงหลายตัวนะ หรือว่าส่วนใหญ่ก็ได้เนี่ย ไม่ได้แข็งแรงที่สุดนะ แต่มันฉลาด มันรู้จักวางแผน มันรู้จักหาพวก ตัวไหนที่หาพวกได้เยอะนะก็จะเป็นหัวหน้าฝูงเป็นจ่าฝูง ไอ้ตัวที่แข็งแรง บางทีไม่มีพวกนะเพราะว่า มันไม่ค่อยฉลาดหรือไม่ค่อยมีน้ำใจ พอไม่มีพวกเนี่ยก็ไม่สามารถจะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้ และวิธีหาพวกของลิงนะ ก็อาจจะใช้วิธีการให้รางวัลหรือว่าให้สินบนนะ หาอาหารหาของให้ พวกที่จะมา เป็นเครือข่าย นะ บางทีก็มีตัวเมียมาช่วยนะตัวเมียก็พยายามโปรยเสน่ห์ นะ เพื่อให้มาเป็นพวก นะ เป็นพวกของ หัวหน้าฝูงหรือว่าคนที่จะ ชิงชัยนะเป็นจ่าฝูง แสดงว่าลิงเนี่ยนะ มันเล่นการเมืองเป็นนะ รู้จักวางแผนตัวที่วางแผนเก่งตัวที่หาพวกได้เยอะ ก็จะได้ นะเป็นจ่าฝูง เหมือนคนเลยนะรู้จักให้สินบนรู้จักให้รางวัล เพื่อหาพวก และที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือลิงเนี่ยก็มีความสำนึกเรื่องความเป็นธรรมด้วยนะ ความเป็นธรรมนี่ไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์อย่างเดียวนะลิงก็เป็นนะ อย่างเขาทดลองเนี่ยลิงสองตัว อันนี้คาปูชินนะไม่ใช่ลิงชิมแปนซี สองตัวอยู่ในกรงติดกัน ให้ทำงานอย่างเดียวกันคือว่ายื่นก้อนหินมาให้คนในกรงนี่มีก้อนหินหลายก้อนนะตัวไหนยื่น หรือครั้งใดที่ยื่นให้เนี่ยก็จะได้รางวัล รางวัลคือรางวัลคือแตงกวา แต่มีคราวหนึ่งนะ มีตัวหนึ่งได้แตงกวาแต่ตัวข้างตัวติดติดกันเนี่ยในกรงติดติดกันได้องุ่น ไอ้ตัวที่ได้แตงกวามันเห็นนะ มันก็ไม่พอใจ ต่อมา มันก็เจอเหตุการณ์ที่ซ้ำอีก ยื่นก้อนหินทำงานเดียวกันเลยนะ แต่ฉันได้แตงกวาแต่อีกตัวหนึ่งมันได้องุ่น เจอแบบนี้ซ้ำสองนะไอ้ตัวที่ได้แตงกวาไม่พอใจนะ มันเอาแตงกวาขว้างใส่คนเลยนะ แล้วก็เขย่ากรงแล้วก็พยายามยื่นมือยื้อยุดเพื่อที่จะหยิบ องุ่น จากคนเลี้ยง มันไม่พอใจนะ ที่มันได้แตงกวาแต่เพื่อนได้องุ่น ก็เหมือนคนนะ ได้โบนัสไม่เท่ากันเนี่ยคนหนึ่งได้โบนัส 50,000 อีกคนหนึ่งได้100,000เนี่ยไอ้คนที่ได้ 50,000 เนี่ยทีแรกก็พอใจนะแต่พอรู้ว่าเพื่อนได้100,000โอ้ไม่พอใจแล้ว เพราะอะไรเพราะมันไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียม อันเนี้ยคนที่ ทำให้ความคิดเรื่องนี้มันแพร่หลายจนกระทั่งต่อไปตอนหลังคนก็ไปศึกษาเรื่องปลาโลมาเรื่องปลาวาฬเรื่องนก แม้กระทั่งเรื่องเต่าเนี่ยเพราะว่าเอ้ยพวกนี้มันฉลาดนะมีความเสียสละมีความเอื้อเฟื้อ อันนี้ก็เพราะงานบุกเบิกของ ชายหนุ่มคนนี้ซึ่งตอนนี้ก็อายุมากแล้วนะเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนอาทิตย์ที่แล้วนะฟรานซ์เดอวอล เรียกว่าบุกเบิกมา50ปี ทำให้คนเนี่ยเข้าใจรู้จักสัตว์มากขึ้นว่าสัตว์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เห็นแก่ตัว หรือว่านิยมใช้กำลังนะแต่ว่ามีความฉลาด มีความเสียสละมีความเอื้อเฟื้อ คุณธรรมที่คนมีเนี่ยสัตว์ก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักสัตว์มากขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะว่า เรามนุษย์เรานี่ไม่ได้ พิเศษสุดนะหรือว่าแปลกไปกว่า สัตว์ชนิดอื่น นะคุณธรรมที่มนุษย์มีสัตว์ก็มี อันนี้มันก็ทำให้หลายคนไม่พอใจว่าทำไม คนเรามันจะ ไม่แตกต่างจากสัตว์เท่าไหร่ ทำไมสัตว์มามีความสามารถหรือคุณธรรมใกล้คน อันนี้ก็เพราะผลงานของฟรานซ์เดอวอลนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ นับว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการมากนะ สำหรับวงการวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะด้าน พฤติกรรมของสัตว์ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ ทรงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ